เออเฮาก็มองได้เพราะว่าเลาก็มองได้ เลาสิมักมาจอบเวลาเราอั่นเลื่อนเล่นโทรศัพท์เนาะ
น้องเขาบอกว่าเขามีแฟนแล้วนะแม่มาสัก
ใครอะ
แม่เพิ่นสิมาถ่ายรูปน้ำลูกเพิ่นเลยมาเขามีแฟนแล้วนะแม่มาสัก
ใครเป็นแฟนเลย
เย็นนี้เจอกันนะครับ
ใครเป็นแฟนใครมีแฟน
เป็นว่าข่อย
โอ๊ย พี่มีแฟนแล้วเหรอ
เอาก็มีแล้ว
ป๊าด พี่มีแฟนแล้วจริงๆเหรอ ทำไมหนูไม่รู้อะ
เอาแบบไหนอีก
ใครแฟนใครก่อน
เอา แบบไหนเนาะมัน
แบบไหน แฟนเจ้าซื้อหยัง
สาวพร
เจ้าคบกันกับสาวพรเตี๋ย
ชื่อเด็กหญิงนิชนัน
ผู้ใด ผู้ใดสิยังก่อนเด็กยังก่อน
เด็กหญิงนิชนันอินทรสอน
เอาคือซื้อข่อยเนี่ย ตวงรถหนุนน้ำใส่ฉัน หิวข้าว เอาอีกอยู่บ่พี่ไปซื้อให้ไหม
วันนี้ไม่ได้กินกาแฟเลยครับ
ก็ไม่ซื้ออะ ก็ทำไมไม่ซื้อหรอ ก็ให้แต่ผู้อื่นซื้อไปให้จังสันติ วันหนึ่งพี่ใช้เงินกี่บาทถามก่อน ไม่ได้ใช้เลยซื้อมีแต่คนซื้อไปให้กับข้าวก็ฟรี
วันนี้ อันนี้ 20
เออ
อันนี้20ลำยำ
<laughs>
140
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
140 ฟ้า
ไรขาย่ำเลยจะ ไป
ใช้เงิน140แล้วนะวันนี้
วันละ200ก็พอเนาะ
ปกติพี่ใช้เกินไม่เกินวันละ100ส่วนตัว
วันละ200ก็พอ
นิชนันต้องขายตั๋วพรุ่งนี้นะครับ
หนูไม่ได้ชื่อนิชนันหนูชื่ออรดี
อรดี
หนูชื่อแอนค่ะ
ครับพี่แอนขายตั๋วพรุ่งนี้นะครับ
ถ้าหนูขายช่วยจะให้อะไรอ่ะ
จุกที่หนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยว ขอเปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหม
อะไร
ขอเปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหม
เอียงก่อน
ขอเปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหม
ได้
เมื่อกี้
ได้
อย่าดมอยู่เสร็จ อย่าดม อันนี้ต้องอาบน้ำอีกไหมคะ
ไม่อาบครับพี่เพิ่งอาบ
แม่สีดำของใครอ่ะ ทำไมมาอยู่ในกระเป๋าพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ ดูงานก่อน
ได้ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
หือ
เอาก็พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้งานเช้า
เอาอีหยังนี่อีหยังนี่
พรุ่งนี้งานเช้า
ขายบัตรช่วยพ่อเนี่ยแม่
อืม
ไปขายบัตรช่วยพ่อ
ที่ไหน
ที่เฟซ
ลูกบ้านที่เคารพรักค่ะ 4,121 คน เอา เจ้าเบิ้งเล่า เบิ่งเห็นบอเราสิออกแล้วบ่บอกข่อยเด้ เราตัดออกไปเลย เราเป็นคุณลุงเวลาเราสิว่างสายเราสิบอกแค่นี้แหละ แค่นี้แหละครับ เราสิบ่สนใจอหย่างเลยเราก็จะตัดไปเลยจบ ข่อยกำลังสิเศร้าเครียดแล้ว แต่ว่าหิวข้าวตอนนี้ ไปกินข้าวก่อน เนี่ยเห็นไหมพอแกออกไปทุกคนก็ลด อยู่เซ็นทรัลนะคะ ดีมา ทำธุระ ชั้นไหนอะจำด้วย พอคือดำแม่พอดำ ก็ดำเก่ง นัดช่างไว้6:30ก็อีกประมาณ20 นาที
เดี๋ยวไปสามชั้นสามมา ชั้นสามมันจะเป็นชั้นนั้นกับอันนี้จะเป็นสามเกินเนี่ย
อ๋อโอ้มีเพิงน้ำเนาะ
แม่ครับมีเกินน้ำ
ไปแล้วนะเดี๋ยวเอ็นทำธุระก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ฟัง เมื่อกี้เพิ่นบอกแล้วเด้อมีงานต่อ อยู่ขอนแก่นจ้า อุ้ยวันนี้แบบ คนดูเยอะมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย